เบิ่งครับ เบิ่งหัวน้ำกันชัดๆเลยครับโอ้ยสุดยอดครับเบิ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมา หามิ้มนะครับมื้อนี้ มาหามิ้มนะครับ มาเบิ่งดอกบักเล็บแมวนะครับ ก็มาช่วงนี้บ่ค่อยมี โตปานใดนะครับ นี่คือ มิ้มนะครับตัวมิ้มนะครับกำลัง เก็บ น้ำหวานจากดอก บักเล็บแมวนะครับ ผึ้งบ่ทันออกมานะครับผึ้งบ่ทันออกมาเดี๋ยวผมจะหามิ้มก่อนนะครับ การหามิ้มนะครับมันติดตามตัวบ่ได้คือ ผึ้งหลวงนะครับเพราะว่ามันตัวน้อยนะครับ ผมสิสังเกตแค่ว่ามันมี ตัวตอมดอกไม้บอนะครับเดี๋ยวผมจะ หาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมุดหานำพุ่มนะครับพุ่มบักเล็บแมวนี่แหละครับ นี่ครับมุด ซองเบิงนะครับซองเบิงตาม พุ่มจังสีนะครับเขาจะมักลบอยู่จังสีนะครับผม มาเบิงมือนี้ว่าผมสีพอบอนะครับแต่ว่าโตค่อนข้างจะมีอยู่นะครับค่อนข้างจะหลายอยู่นะครับ นี่ครับมุดหาจังสีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเป็นพุ่มๆไปเลยนะครับ รู้สึกว่าผมจะพอแล้วนะครับ มิ้มนะครับเป็นมิ้มนะครับ นี่ครับ โอ้ยน้ำครับน้ำบักเล็บแมวนะครับ นี่ครับผม โอ้หัวใหญ่เลยนะครับ น้ำหวานน่าจะดีอยู่นะครับเพราะว่าดอกเล็บแมวเต็มเลยครับ อ่ะนี่ครับผม โดนควันแล้วนะครับ โอ้งามๆครับผม ช้ำๆเลยครับหัวน้ำครับผมนี่คือหัวน้ำนะครับ ยังเห็นบ่ทันเบิดนะครับเพราะว่า มันเข้าไปบ่ได้นะครับเห็นด้านเดียวนะครับ นี่ครับหัวน้ำอยู่ด้านบนนี่แม่นเบิดเลยนะครับ นี่คือรังนะครับ ค่อนข้างจะ ทกนะครับมีน้ำนะครับตั้งแต่ก็เป็นน้ำนะครับตั้งแต่เป็นน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดออกมาเบิ้งนะครับ มีน้ำครับผม โอ้ยน้ำงามเลยครับผม เต็มปอล่อเลยครับ โอ้ยเบิ่งครับ เบิ่งครับ แดดค่อนข้างจะแรงนะครับแดดค่อนข้างจะแรงเลยนะครับผม เบิ่งหัวน้ำกันชัดๆเลยครับ โอ้ยน้ำงามขนาดครับบ่ทัดปิดตานะครับ โอ้ยสุดยอดครับเบิ่งครับ งามครับงามครับผม แต้มแรกนะครับ นี่ครับผม งามครับผม ไปครับลุยต่อครับผม